สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลิศอยู่ที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ ลิศพาเพื่อนๆมาร้านจ๊ะเอ๋ไข่นกกระทาเสียบไม้ค่ะ น่ารักมากอะร้านเนี้ย สวัสดีนะคะ พี่คะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ไข่นกกระทาน่ารักมากเลยค่ะ เก๋มากเลยเอามาเสียบไม้
ค่ะ
เวลาทานก็ทานง่ายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะมีหลายหน้าเลยค่ะ
ใช่ครับ
ทานง่ายมาก
มีหน้าอะไรมากคะ
มีกุ้ง ไข่กุ้ง ซีฟูด แล้วแต่สั่งค่ะ ซีฟูดเราก็มีทุกอย่างเลย กุ้ง ปลาหมึก มียำสาหร่ายเหมือนหน้าซูชิอะค่ะ
โอ้ มีเหมือนหน้าซูชิเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นแบบนี้นะคะเป็น
ที่ขายดีก็จะพวกปูอัดด้วย มีเบคอน ไส้กรอก ค่ะ เราพยายามให้มีหลากหลาย <chuckles>
ลูกค้าก็เลือกได้ด้วยนะคะ เอา
ใช่
ใช่ครับ
หน้าอะไรคล้ายๆกับหน้าซูชิอะ
ค่ะเลือกได้
ก็บางครั้งมาก็ลูกค้าก็สั่งเลยว่าอยากได้หน้าอะไรบ้างก็เราก็จะทำให้
ค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ
สามไม้สี่สิบนะคะ สามไม้ยี่สิบห้าต่างกันยังไงอะคะ
ใช่ อ่า ถ้าสามไม้ยี่สิบห้าเนี่ยจะเป็นไข่เปล่าครับ
ค่ะ
ไข่เต่าอ๋อเป็น
ไข่ไข่เปล่าไข่เปล่าๆ
เปล่าแบบ
อ๋อไข่เปล่า
ครับ ใช่ครับ
สมัยก่อนเราไม่มีไม้เสียบ เราก็เป็นหลุม
อ่า ก็จะแคะแคะอยู่ใน
ๆ ๆค่ะ
อยู่ในหลุมอยู่ในถ้วยอะครับ
ค่ะ
ๆค่ะ
แล้วพอหลังๆมาเราก็มา adapt เป็นเป็นไม้มันก็จะทานง่ายขึ้นถือง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อา ค่ะ
ค่ะ
อือฮึก็จะเป็น อันนี้จะเป็นสาหร่ายยำสาหร่าย
สาหร่าย
ถ้าเป็นไข่กุ้งก็จะแบบดึ๊บ ๆ เลย เหมือน เหมือนกินซูชิ ต่างจากข้าวปั้นเป็นไข่ อา จะมีความมัน
ลิขอสาหร่ายกับ
อ่า
ไข่กุ้งนะคะไม้หนึ่ง
สาหร่ายไข่กุ้งไม้หนึ่งได้ครับ เอาสาหร่ายกี่กี่หน้าดีครับ
เอาสาหร่ายสาม ไข่กุ้งสอง
สาหร่ายสามไข่กุ้งสอง
เลือกได้ เพื่อนๆเลือกได้ <chuckles>
เลือกได้ครับเลือกได้เลย
ค่ะได้ค่ะ จัดให้
มาขายที่นี่วันหยุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นวันหยุดค่ะเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์
วัน วันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์ตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ใช่ อ๋อ มาได้ตั้งแต่ แปดโมงเลยค่ะ จนถึงสักประมาณสองสาม
ห้าโมงเย็น
โมงอะค่ะ
ประมาณสองสามโมงเย็นนะคะสามโมงเย็น
ถ้าหมดเราก็เก็บ ใช่แต่ตลาดมีถึงเย็นนะคะ
ตลาดนี้จะถึงประมาณห้าโมงเย็นนะคะ
มีถึงเย็นห้าโมงใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วช่วงอื่นล่ะคะ วันธรรมดาอะไรนี้ไปไหนอะคะ
วันธรรมดามีไปตลาดนัดบ้างค่ะ
ตลาดนัดแถว
สะดวกอะค่ะ พุทธมณฑลสาย
ที่ไหน
หนึ่ง ค่ะ
พุทธมณฑลสายหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ลิศรบกวนขอเบอร์นิดนึงสิ เผื่อใครให้ไปไปหยอดที่ที่งานอะไรแบบนี้น่ารัก
อ๋อได้ค่ะ ก็รับค่ะ
เผื่อเป็นวันเด็กหรือว่า อะไรแบบนี้นะคะค่ะ
มีค่ะ ก็ ศูนย์แปดหก ค่ะสามเจ็ดหก
ค่ะ
แปดสี่แปดสี่ ค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ เป็นไข่นกกระทาเสียบไม้ แล้วก็เป็นพวกหน้าแบบเหมือนหน้าซูชินะคะ น่ารักน่ากินอ่ะ
ค่ะ
โทรสอบถามได้นะคะ รับออกงานนอกสถานที่ แล้วก็ทำส่งตามออเดอร์ มีแอปพลิเคชันอะไรไหมคะ
อ่าตอนนี้ยังเลยครับ
ยังนะคะ ไลน์ ไลน์มีไหมคะ สะดวกไหม
มีไลน์
ไลน์ก็จะเอ๋เลยครับ
ไลน์ อ่า
เอ เอ วาย
เอ เอ วาย
แล้วก็ หนึ่งแปดสองหนึ่ง
โอเคเอ
นะครับแอดไลน์ได้เลย
เอวายหนึ่งแปดสองหนึ่ง แอดไลน์นะคะ โทรสอบถามได้ แล้วก็ add ไลน์ได้นะคะถาม
ก็โทรสอบถามก็ชื่อเอ๋เลยครับ
เอนะคะเพื่อนๆ
ก็ตามร้านเลยจ้ะ
เดี๋ยวลิสใส่ไว้ในคลิปนะคะ ตัวอ่าไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ตอนนี้ดูดูก่อน เดี๋ยวจะกินด้วย <laughs> นี่ลิสแหกขี้ตามาตั้งแต่เจ็ดโมงกว่านะคะ
ค่ะ
<laughs> มากินไอ้นี่ไปแล้วค่ะ ขนมถ้วยกับทองม้วนอ่ะ
อร่อยมากค่ะขนมที่นี่อร่อยทุกอย่างค่ะ
<laughs> อร่อย อร่อยนะคะ แล้วเราได้กินรสมือแบบชาวบ้านนะคะ
เอ็มขยับ
ราดซอสอะไรไหม
เอาซอส เอาซอส
ซอสอะไรครับเลือกได้ <laughs>
ปนกันก็ได้ค่ะ
ได้
ก็
แต่ได้ชิมเปล่าๆก่อนดีกว่านะคะ
อ่าได้ครับ ลองดูครับ ลองทานก่อนไหม
อ่ะลองทานก่อนละกัน
ของพี่เขากี่ไม้อะพี่
ค่ะ ไม้หนึ่งไม้หนึ่ง
ไม้เดียวสิบห้าพอ
เดี๋ยวค่ะ เอาเต็มๆค่ะราคา
อ๋อ สิบห้า บาทค่ะพี่ ค่ะ สิบห้า บาท
ครับ
มันมันไม่เนาะมันไม่ได้อะไรค่ะเอา
<laughs>
ไม่หนู
เอา
ก็
หนูขายอย่างงี้สิบห้าบาทอยู่แล้ว
อ่ายี่สิบครับ
อ่ายี่สิบยี่สิบอ่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
เอ็มดูให้พี่ครับ
เดี๋ยวลองชิมนะคะ
ขอบคุณค่ะระวังร้อนนะคะ
สวยจัง โห อร่อยอ่ะ ไม่ต้องใส่ซอสแล้วนะคะ อร่อยแล้ว มีรสชาติเค็มๆอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นถ้าถ้าเขาเป็น
เค็มๆก็
ไข่กุ้งเนี่ยเขาจะเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะไข่กุ้งมันจะเป็นการปรุงรสอยู่แล้ว ถ้ายำสาหร่ายเขาก็มีการยำที่มันปรุงรสอยู่แล้วเหมือนกัน
อืม เพื่อนๆไม่ต้องปรุงแล้วค่ะ
ครับ
ไม่ปรุงแล้ว <laughs> อร่อย ไข่กุ้งนี่จะกรึบๆกรอบๆเลยค่ะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ที่เสียงดังรถไฟนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟเลย เพื่อนๆมีสะพานข้ามทางรถไฟนะคะ สวยด้วย
จะมีไข่หนึ่งหยิบหยิบมาไว้ตรงนี้พี่หยิบมาลงไว้เลย
ไม่ได้น่ารักอย่างเดียวอ่ะ อร่อยด้วยค่ะ อืม อร่อยมาก
เอ็มหยิบมานั่ง
เพื่อนๆ อย่าพลาดนะคะ ร้านนี้ ถ้ามาตลาดน้ำตลิ่งชัน แวะเลยค่ะ วิ่งเข้าใส่เลยนะคะ ไข่นกกระทานะคะ ร้านนี้อร่อยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ลิศกินมังค่ะ ไม่ได้กินเจหรอก กินมัง <laughs> ก็เลยเป็นสาหร่ายไป
ค่ะ
<laughs> นี่ถ้ามาช่วงปกตินี่คงเล่นพวกนี้ไปแล้วล่ะค่ะเนี่ย <laughs> พวกแฮมพวกอะไรอ่ะ น่ารักและอร่อยนะคะ ไอเดียดีด้วยอะค่ะ ตลาดนี้เปิดวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เพื่อนๆ ตั้งแต่ประมาณ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ แวะมาเที่ยวกันได้ค่ะ อยู่ใจกลางเมืองเลย ตลาดน้ำตลิ่งชันนี่ก็ ตอนลิศมาลิศนั่งรถ อ่า สายแปดจากอนุสาวรีย์นะคะ มา มาลงตรงหลานหลวงสะพานขาว แล้วก็ต่อสายเจ็ดเก้าผ่านหน้า หน้าตลาดเลยนะคะ ลงตรง ตรงหน้าตลาดเลย บอก บอกกระเป๋ารถเมล์ก็ได้นะคะ ไม่หลงแน่นอนค่ะ หรือถ้าอีกทีนึงก็คือจากศิริราชนะคะ จะมีรถสองแถวสีสีแดงๆนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ประมาณ แปดโมงค่ะ ของเริ่มตั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวสายๆคนก็จะเริ่มเดินกันเยอะแล้วล่ะค่ะ อันนี้คือ
อันนี้อันนี้เราจะ burn burn หน้านิดนึงเพราะว่าบางทีคนที่มันสุกจากด้านล่างอะครับถ้าเราปล่อยให้เขาสุกเองไปเลยเนี่ยข้างล่างก็อาจจะไหม้ก่อน
อ๋อ อ๋อเราก็เบิร์นหน้า
นะครับเราก็จะ burn หน้าให้ให้ไข่ด้านบนสุกนิดนึงนะครับเพราะว่าบางคนเขาไม่ทานดิบเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าลูกค้ารายไหนบอกว่าชอบดิบหน่อยก็ยินดีนะครับเราก็จะไม่
ให้ให้สุก อืม ได้ได้อ่ะ
burn หน้าให้
เดี๋ยวถ้าลูกค้ามาเยอะๆทำทันไหมเนี่ย
อาทันครับปกติก็จะทันอยู่
<laughs> ทันทันนะ เพราะว่าไม่นานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ลอย ลอยกระทงนี้ก็เชิญนะคะ มีงานนะ
ลอยกระทงมีงานนะคะ
ใช่
จะมี
ช่วงต้น
ค่ะตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
งานตั้งแต่เช้าถึงดึกเลย
แปดโมงถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ
โอ้ลอยกระทงนะคะเพื่อนๆ แปดโมงถึงเที่ยงคืนนะคะ แวะมาเที่ยวตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ ตรงไปเป็นท่าน้ำนะคะ เป็นคลอง บรรยากาศดีอากาศดีด้วยนะคะที่เนี่ย ลิศมาที่นี่ลิศเปิดแมสได้ตอนช่วงเช้าๆเนี่ยนะ อากาศดีค่ะ
เขาเชิญไปออกเหมือนกัน
งิ้วลาย
งิ้วลายเขาจะมีงานไหว้ครูแล้วก็เป็นงานของกระทรวงอะไรนะวัฒนธรรมอะไรสักอย่างเนี่ยฮะเกี่ยวกับอาหารก็เชิญไปไปขายใน
ใช่
อ๋อเชิญไปเรียกไป
งาน ใช่ครับในตลาดน้ำก็จะมีถูกเชิญไปประมาณสักสามสี่ร้านเชิญไปไปจำหน่ายใช่
เอาไปออกร้านนะคะ ใช้ของดีด้วยนะคะ พวกไข่กุ้ง
อา
พวกอะไรพวกนี้ พวกกุ้งนะคะ จริงๆแล้วมีน้ำเป็นน้ำสลัดกับสูไอ้นี่ใช่ไหม
จะเป็นสลัดวาซาบิครับแต่ว่าทีนี้ผมทำเองปกติตอนนี้ทำไม่ทันจริงครับ
วาซาบิ ทำไม่ทันนะคะ
ใช่ครับ
จะเป็นน้ำสลัดวาซาบินะคะแล้วก็
ก็เลยไม่ได้เอามา อย่างเมื่อวานลูกค้าก็มาถามอยู่แต่ก็ก็ไม่มีให้เหมือนกันครับ
ใช้ของคุณภาพค่ะ อร่อย ตัวไข่กุ้งนี่อร่อยเลยค่ะ กรุบๆ
ค่ะ มีหลายหน้านะคะ มีปูอัด มีแฮมเบคอนนะคะ มีสิบห้าบาท ถ้านี้ยี่สิบนะคะ มีไข่กุ้ง มีกุ้งค่ะ ยำสาหร่าย ปลาหมึก ซีฟู้ด ถ้านี้ไม้สิบห้าค่ะ ถ้าสามไม้ ถ้านี้ไม้ละยี่สิบ
ร้านนี้เป็นขนมฝรั่งกุดีจีนนะคะ ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยได้ทานนะคะ
หรือว่าอยากได้อะไร
สามสิบห้าบาท มีหมูแผ่นด้วย ข้าวเกรียบปลานะคะ ของกินเยอะค่ะตลาดนี้
อะไรนะคะ อ๋อ
อันนี้มีไส้กรอก อันนี้มีครับ
ไส้กรอกกับปูอัดสองอย่าง
ได้ครับเอาไส้กรอกปูอัดสองอย่างเลยเนาะได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้เลย
ในไม้กี่ไม้ ไม้หนึ่งนะคะ ได้ ได้ค่ะ ได้
เอาปูอัดกี่ชิ้นดีครับ สาม
จะราดไปเลยนะคะหรือว่าแยก แป๊บเดียวค่ะ
เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ร้านจ๊ะเอ๋ไข่นกกระทาเสียบไม้ตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะขอบคุณเหมือนกัน
ค่ะ น่ารักอ่ะ